ตลอดระยะเวลา ปลายเดือน ธันวาเนี่ยสิ้นปีแล้วก็ต้นปีเนี่ย รู้สึกว่าผมมหาหมีเนี่ยแล้วก็มูลที่ทนายกองทัพธรรมเนี่ย ทัวร์ลง
อ๋อ
<laughs> ทัวร์ลงเยอะมากนะครับ ก็ โดยที่การที่เราเนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสื่อหนึ่งก็คือไทยนิว
อ๋อครับครับ
นะครับ ซึ่งในการสัมภาษณ์ในวันดังกล่าวเนี่ย ผมไม่ได้สัมภาษณ์ว่าผมจะฟ้องนะ
ครับ
ยังไม่ได้สัมภาษณ์
ครับ
แค่ว่าถ้าคุณสอนผิดแล้วผมจะจัดการ
ครับ
ไอ้คำว่าจัดการนี่มันทำได้หลายวิธี
ครับ
แต่ปรากฏว่า มันมีสื่อโซเชียลนะครับซึ่งไม่ได้สื่อหลักนี่แหละครับเอาคำของผมเนี่ย ไปขยายความ
ครับ
เสร็จก็มี ผู้รู้นะฮะผู้รู้หลายท่านเนี่ยนะครับ ทั้งพระและฆราวาสก็ ท่านก็อาจจะแนะนำนั่นแหละแต่ใช้ถ้อยคำที่รุนแรงหน่อย
ครับ ครับ
ไม่ถึงว่าเป็นคำด่านะครับ
ครับ
ถ้าว่าคำด่าแล้วก็อาจจะโดนข้อหาหมิ่นประมาทเขาก็เลยไม่ใช้คำนั้น
ครับ
ก็อาจจะเป็นคำ ติเตียน
ครับ
แล้วก็ไม่เห็นด้วย
ฮะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยในเพจผมเนี่ยก็มีพวก อาจจะเป็นแฟนคลับ ของผมหรือของ ฆราวาสสอนธรรมหรือของพระบางรูปนี่แหละครับ
ครับ
ก็เข้ามา ถล่มด้วย โดยหลักแล้วนี่นะฮะ ถามว่าผมโกรธไหมนะฮะ
ครับ
ก่อนที่จะเป็นมูลที่ทนายกองทัพธรรมเนี่ยในอดีตนี่นะฮะ
ครับ
ผมเอาเรื่องนะ
ครับ
เอาเรื่อง ผมอยากจะระบายนิดนึงว่า จริงๆแล้วตัวผมเองเนี่ยนะครับ ที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยผมไม่ได้บอกตรงไหนว่าเลยว่าจะฟ้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่มีบุคคล ใดบุคคลหนึ่งนะครับนำข้อความนี้ไปขยายว่าจะฟ้องแล้วตั้งคำถามขึ้นมานะครับ สุดท้ายทัวร์มันก็ลงที่ผม
ครับ
นะแล้วก็ที่มูลนิธิ
ครับ
ซึ่งท่านก็ยัง ไม่ได้ฟังถ้อยคำให้ชัดเจนเลยนะฮะแล้วลงมาหาหมีด้วย เอาว่าผมเนี่ยลากมหาหมีมา
ครับ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นองค์กร
ใช่ครับ
เราเป็นมูลนิธิทนายกองทัพธรรม
ครับมีทีมงานมีคณะ
เรามีทีมงานครับผมก็ไม่ใช่ว่าเก่งทุกเรื่องในเรื่องพระไตรปิฎกเนี่ยผมก็ไม่เคยรู้หรอก
ครับ
แต่เรารู้แค่ผ่านเราไม่ได้รู้แค่พิษ
ครับ
ถ้ารู้พิษก็ต้องถามผู้รู้ก็คือมหาหมีแล้วก็
เรามีคณะ
เรามีคณะทำงานที่เป็นประเรียนของเราอยู่ก็ปรึกษาหารือแล้วก็คุยกัน
เยอะหลายท่าน
เราจึงพูดนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผมอยากจะฝากบอกนะครับ สื่อออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายพระหรือฆราวาสหรืออะไรเนี่ยที่คุณด่าผมเนี่ยนะฮะหรือที่คุณตำหนิผมเนี่ยผมน้อมรับนะครับผมไม่ได้โกรธคุณเลยผมก็เลยมีเพลงปล่อยไปไง ว่าใครจะว่ายังไงผมก็ไม่สนใจเพราะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อใครเราทำเพื่อพระพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้คุณจะด่าผมถึงแม้คุณจะไม่ได้เป็นแฟนคลับของผม
ครับ
ประมาณสัก400กว่าคนนี่นะครับ ผมก็ไม่โกรธนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำเพื่อคุณผมทำเพื่อพระพุทธศาสนาเราเจริญตามรอยของพระเจ้าอโศกมหาราช
ครับปกป้อง
ที่ท่านเนี่ย ปกป้องดูแลพุทธศาสนาจนเจริญรุ่งเรืองนะฮะ เพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะบอกว่า ผมไม่มีคู่กรณีกับท่านเลยนะครับเราไม่เคยมีอะไรที่ โกรธเคืองซึ่งกันและกัน แล้วเหตุใดท่านจึงมาด่าผม ฮะสิ่งที่เราตำหนิติเตียนไปเราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเราแค่บอกว่าฆราวาสสอนธรรมซึ่งมีตั้งหลายคน
เยอะไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ไหมครับผมก็ไม่ได้เคยเอ่ยชื่อเลยแต่คนของฆราวาส สอนธรรมบางคนก็กลับมาถล่มเราแล้วก็เลิกติดตามเราบายก็ไม่เป็นไรครับก็ตามสบายของท่านเลยแล้วที่ผมไม่โต้ตอบหรือผมลบออกนี่นะครับผมไม่อยากมีวิวาทะ ผมไม่อยากที่จะเขียนคอมเมนต์เพราะว่าถ้าผมตอบไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีวิวาทะเรานิ่งซะดีกว่าครับเราดูระยะเวลา ผมเชื่อนะครับ เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้จบภายในวันนี้และนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย เราจะให้ความรู้เกี่ยวกับการสอนธรรมของผิด ที่ฆราวาสสอนธรรมผิด เป็นเรื่องยกพระไตรปิฎกยกเหตุยกผลมาประกอบคำอธิบาย นะครับเราจะไม่ทะเลาะกับใครเพราะเราเป็นองค์กรนะครับและที่สำคัญนี่นะฮะ ผมอยากจะบอกว่า ตอนที่เราทำ ช่วยเหลือ วัดวาอารามต่างๆ ตอนที่เราทำเรื่องเชื่อมจิตเราได้รับการสรรเสริญเราได้รับการชื่นชม เป็นจำนวนมากแต่ณวันนี้พอเราไปติเตียนฆราวาสสอนธรรมบางท่านเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราถูกมาถล่มซึ่งผมในนามประธานมูลที่ทนายกองธรรมซึ่งมีสมาชิก500กว่าคนรูปนี่นะครับ อยากจะบอกครับว่าผมไม่เคยไหวหวั่นเลยนะฮะไม่เคยไหวหวั่นเลยในการที่พวกคุณเนี่ย จะวิพากษ์วิจารณ์ผมเพราะว่าสิ่งที่คุณวิพากษ์วิจารณ์ผมมันไม่ใช่ความจริงนะฮะคุณไม่ต้องกลัวหรอกครับหลังจากนี้เป็นต้นไปคุณจะได้เห็นปรากฏการณ์ของมูลที่ทนายกองธรรมที่จะเสนอความจริงเกี่ยวกับการสอนธรรมผิดของฆราวาสบางคน นะครับซึ่งมีอยู่ตั้งหลายคนแล้วก็พระบางรูปด้วยแล้วก็อยากจะบอกว่าไอ้ที่ผมพูดเกี่ยวกับเรื่องพระสามรูปนะครับว่าเขามีเรื่องปกป้องพระศาสนาเนี่ยไอ้นั้นเป็นความคิดของเรา แต่สิ่งที่เราจะบอกว่าแต่วิธีการที่เขาทำมันไม่ถูกต้อง พอไม่ถูกต้อง เราก็เลย วิพากษ์วิจารณ์ไปว่าเอ้ยพระมาด่าฆราวาสท้าตีท้าต่อยไม่ถูกแล้วก็เลย วิพากษ์วิจารณ์ไปนะครับเราไม่ได้เข้าข้างเขานะครับแต่เรามองเห็นในมุมของเรานะฮะเราไม่ได้เชียร์ใครแต่เราดูว่าสิ่งที่เขาสอนผิดหรือถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาเข้าใจผิดว่าผมเนี่ยมูลนิธิเนี่ยไปเข้าข้างพระสามรูปไม่ใช่